โอเคครับวันนี้ก็เป็น Morning Call ของวันที่ 18 มกราคม 2565 นะครับ เหตุที่หลักๆของวันนี้จะเป็น เรามองตลาดขึ้นต่อนะครับเหตุผลก็คือ นักลงทุนให้น้ำหนักกับเรื่องของเศรษฐกิจกับเรื่องของปัจจัยในประเทศเองเนี่ยหรือปัจจัยหุ้นรายตัวเนี่ย ค่อนข้างมากนะครับแล้วก็ ท่ามกลางสัญญาณการขึ้นดอกเบี้ยของสหรัฐที่ค่อนข้างแรงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ bond yield พวก3เดือนนั้นพุ่งกระฉูดเลยนะครับของอเมริกาเองบาทเราแข็งค่าขึ้นนะครับตอนนี้ 32.9 แล้วนะครับถือว่าเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างจะเป็นบวกกับในเรื่องของตัว ตลาดหุ้นแล้วก็ มุมมองของต่างชาติที่มีต่อไทยนะครับแล้วก็หุ้น Gulf Energy นะครับมันก็เป็นประเด็นขึ้นมาค่อนข้างเยอะ วันนี้ผมเชื่อว่า Gulf คงไม่ได้ขึ้นคนเดียวครับคงพาเพื่อนๆขึ้นมาด้วย นะครับแล้ววันนี้หุ้นแนะนำมี2ตัวนะครับมิ้นกับตัว Gulf Energy นะครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะไปในตัวของภาพตลาดนะครับเมื่อวานดาวโจนส์มีการปิดตลาดไป1วันนะครับเช้านี้เอเชียเปิดมาบวกนะครับดาวโจนส์ฟิวเจอร์ทั้ง NASDAQ ทั้งตลาดดาวโจนส์ก็บวกด้วยเช่นกันจะให้เห็นว่าตอนที่เราเห็นนั้นเนี่ยในเรื่องของตัวความกังวลกับเรื่องของตัวดอก bond yield ของอเมริกาที่พุ่งขึ้นไปเนี่ย3เดือนพุ่งขึ้นไปค่อนข้างเยอะ 2.1% เลยนะครับเห็นไหมครับว่าเส้นนี้พุ่งขึ้นชันมากๆมันเป็นการตอบรับของนักลงทุนต่อ สัญญาณการขึ้นดอกเบี้ยของสหรัฐซึ่งอาจจะปรับขึ้นดอกเบี้ยในเดือนมีนาคมนี้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของอเมริกาเขาเป็นเรื่องของการปรับ asset ในเรื่องของตัวบอนด์หรือแม้กระทั่งคนที่ลงทุนอยู่ในตลาดอเมริกาอาจจะต้อง shift ตัวเองผันตัวเอง จากกลุ่ม tech ไปกลุ่มอื่นไหมกลุ่มไปเศรษฐกิจไหมหรือขายบอลทิ้งซื้อดอลลาร์ขายทองเยน ซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นซื้อทองขายอะไรต่างๆนานา bond yield ซื้อบิตคอยน์ไหมอะไรอย่างนั้นมันเป็นอารมณ์ที่ประมาณนั้นซึ่งถามว่าของไทยเกี่ยวไหม นะครับเกี่ยวไหมไม่ได้เกี่ยวตรงๆเพราะของไทยเองมีเรื่องของตัวเองคือเศรษฐกิจมีเรื่องของหุ้นดิจิทัลมีเรื่องของหุ้น EV มีเรื่องของ หุ้นน้ำมันที่ได้ประโยชน์จากราคาน้ำมันที่สูงขึ้นมีเรื่องของการเก็งงบไตรมาสที่4นะครับซึ่งอันนี้เป็นเรื่องของไทยโดยตรงนะครับเราจึงเห็นหุ้นไทยเนี่ยค่อยๆไต่ระดับขึ้น นะครับอย่างที่ผมบอกว่า เป้าสัปดาห์นี้คือ 1,695 จุดนะครับซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากที่เราจะไปถึงจุดนั้น นะครับอันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น ว่าตลาดหุ้นเอเชียนั้นเนี่ยมีความแตกแยกกับตลาดหุ้นในฝั่งตะวันตกอย่างสิ้นเชิงนะครับในเวลานี้อย่างน้อยก็เป็นในช่วงเวลานี้นะครับ เรื่องของราคาน้ำมันยังสูงขึ้นนะครับดอลลาร์อ่อนลงไป 95.13 แต่ว่าจุดที่ดีคือบาทเราแข็งค่าขึ้น นะครับตอนนี้ 32.93 นะอันนี้ถือว่าเป็น สัญญาณบวกอย่างที่ผมเรียนข้างต้นนะครับในเรื่องของตัวตลาดนะครับนอกเหนือจากเรื่องของเฟดที่ มันอาจจะทำให้ตลาดทั่วโลกเองนั้นเนี่ย ดูแบบขึ้นได้แต่ขึ้นไม่แรง แต่มันก็ทำให้ขึ้นเนี่ยนะครับแล้วก็จะเป็นเรื่องของการรายงานผลประกอบการซึ่งแต่ละที่ก็ จะมีความแตกต่างกันไปนะครับ ของไทยตอนนี้หุ้นในกลุ่มธนาคารก็เริ่มมีการรายงานผลประกอบการกันแล้วนะครับ Tisco กับ LHFG รายงานไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในตารางเราจะเห็นว่ายังมีตัวอื่นๆที่ยังไม่รายงานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าต้องการจะดูตัวหุ้นที่ยังไม่มีการรายงานเนี่ยก็จะดูการ survey กำไรเนี่ยได้ในตารางนี้ได้เลยนะครับ จะคุยจะดูเองหรือว่าจะส่งให้ลูกค้าอันนี้ก็ตามสบายเลยนะครับกำไรของหุ้นที่เหลืออยู่ยังไม่ได้มีการส่งงบนั้นเนี่ยก็จะเป็นตามข้างล่างนะครับบวก 29% year on year แล้วก็ลบ 3% Q on Q นะครับ อันนี้คือตัวงบแบงค์ที่ยังมีการรายงานต่อเนื่องจนถึงวันที่ประมาณ 20-25 นะครับ ในเรื่องของอื่นๆนะครับ ตอนนี้ ก็จะต้องจับตาดูกันอีกนิดนึงคือเรื่องของการประชุมครม.ในวันนี้นะครับ ว่าจะมีมาตรการในเรื่องอะไรออกมาหรือเปล่า มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นตัวหลักๆ ที่เราเชื่อว่าน่าจะยังมีต่อเนื่องนะครับ ส่วนประเด็นอื่นนะครับ เดี๋ยวเรากระโดดไปเลย sector มีคนถามมาเหมือนกันว่า sector ช่วงนี้อะไรดีบ้างนะครับ พูดไปเยอะแยะมากมาย จริงๆ กลยุทธ์ก็จะมีมันจะสอดคล้องกับตัวกลยุทธ์อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าผมทำขึ้นมาให้ดูเลยว่าเพราะเมื่อวานนั้นก็ไปใช้กัน นะครับ ว่าถ้าเกิดเราเล่น sector ช่วงนี้ธนาคารก็มีตัวนี้ BBL KBank นะครับ น้ำมันจะเป็นตัวนี้ปิโตรจะเป็น IVL โลจิสติกจะเป็น 3 ตัวนี้เมื่อวานอาจจะลงแรงนิดนึงนะครับ เพราะว่าตามค่าระวางลงมาแต่ว่าแนวโน้มผลประกอบการถือว่ายังดีนะครับ หุ้นถูกกระทบโอมิครอนก็จะประมาณนี้ นี่คือ sector ที่ ถ้านึกไม่ออกก็เลือกประมาณนี้นะครับ ส่วน sector ของปี 22 ก็จะประมาณ 4 sector นี้นะครับ กระโดดข้ามไปนิดนึงนะครับของ Gulf Energy นะครับ ซึ่งมีการทำอะไรเมื่อวานนี้เดี๋ยวเรามีการแนะนำหุ้นตัวนี้ด้วย แต่ผมขออนุญาตพูดในมุมของ ผมเองนิดนึงก็แล้วกัน นะครับ มันจะมี 4 ประเด็น นะครับ ก็คือ Gulf เองเนี่ย เนื่องจากว่า IPP ของเขาเนี่ย 5,000 เมกะวัตต์จะเริ่มเดินเครื่องไปแล้วแบบตั้งแต่ต้นปีที่แล้วแล้วก็เดือนมีนาคม เขาจะมีเงินเหลือประมาณปีละ10,000 ล้าน ประมาณนั้นนะครับ10,000 ล้านบวกลบ จริงๆบวกมากกว่าลบมาครับ เขาอ่ะต้องเอาเงินไปลงทุนอื่นๆ ไม่งั้นเงินมันจะไปกองอยู่ที่บริษัทนะครับมัน ธุรกิจที่เขาเลือกในการสร้าง growth story ตัวใหม่ของเขา มันก็คือตัวดิจิทัลนั่นเอง ช็อตแรกที่คนเห็นคือไปซื้อ InTouch จากนั้นมาก็จะมีธุรกิจที่ตามติดมาจาก InTouch อีกเยอะแยะมากมายนะครับ ผมเชื่ออีกเยอะเลยนะครับ อันนี้คือเป็นสิ่งที่จะสร้าง value ในอนาคตให้กับตัวเขา การซื้อ Binance หรือว่าการร่วมทุนกับ Binance เป็นเรื่องหนึ่งเป็นหมากตัวหนึ่ง เป็นจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งไม่ใช่ทั้งหมด เป็นแค่จิ๊กซอว์ตัวเล็ก ๆ ตัวหนึ่งของเขา ซึ่งจิ๊กซอว์ตัวใหญ่มันจะต้องเกิดขึ้นอีกไม่นานนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการมุมมองของตัวหุ้นเองสำหรับผมเองผมจะมองว่า ให้ไปนึกภาพถึง Jaymart เมื่อประมาณ 2-3 ปีก่อน Jaymart ทำโทรศัพท์มือถือซื้อหุ้นซิงเกอร์แล้วก็ JMT มี J Asset อยู่ด้วยนะครับ นั่นคือสิ่งที่เรามองเมื่อ 3-4 ปีที่แล้ว พอปี 2 ปีที่แล้วเนี่ย Jaymart ประกาศตัวเข้าทำพวก digital platform มี JFinCoin มาก่อนหน้านั้นแล้วด้วย คนมอง JMart อีกแบบหนึ่งราคาหุ้นก็จะไปอีกแบบหนึ่งจาก 10 บาท จากต่ำกว่า 10 ด้วย วันนี้มาที่ 50 บาท สิ่งที่จะมองในกราฟก็จะมองลักษณะเดียวกัน คือยังไม่ได้ไปสนใจเรื่องกำไรว่าจะเท่าไหร่ สนใจก่อนว่าเขาทำธุรกิจอะไร และธุรกิจนั้นมันดีหรือเปล่าดังนั้นนี่คือสิ่งที่มันจะทำให้ราคาหุ้น Gulf Energy เนี่ยที่นักวิเคราะห์เคยประเมิน fair value 40 กว่าบาทของเราเนี่ย มันไม่ใช่ 40 นะ มันจะอาจจะเป็น 40 บวก 20 40 บวก 40 หรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่งมันไม่ใช่ 40 แน่ๆนะครับ อันนี้จริงๆเราก็เอาหุ้นตัว GULF เองมาแนะนำมาระยะหนึ่งแล้วด้วยนะครับ กับเรื่อง story นี้วันนี้ Binance มันก็คือจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งของเขาเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปเจาะรายละเอียดมากกว่านี้ในตัวของ กลยุทธ์ก็แล้วกันนะครับ ผมขอกระโดดข้ามมาที่ เรื่องของรายแทงหุ้นก็แล้วกันนะครับ วันนี้มีตัวที่เราสนใจ ในตัวอื่นๆนะครับ เป็น Inset เป็น KTB กับ Jazz Inset เองนะเนี่ย ตัวเขาเองอะดูในเชิงราคาขึ้นมาเหมือนกันนะครับจาก 4 บาทขึ้นมาเป็น 6 บาทกว่าๆแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ เราดูเหมือนกันเพราะเขาทำเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจอะไรคล้ายๆแบบนี้นะครับมาระดับหนึ่ง เป็นธุรกิจหลักของเขาเนี่ยแหละ แล้วจะเข้ามาในธุรกิจพวก Data Center ด้วยผมว่า Inset น่าจับตาดูเหมือนกันนะครับ ส่วน KTB เองเนี่ยก่อนหน้านั้นมาพูดถึงเรื่องของการที่จะทำเอาพวกอาลีบาบา ตัวเป็น ETF นะอาลีบาบา Tencent เนี่ยเข้ามาเทรดในเป็น ETF ในกระดานเซ็ต นะครับ ตอนนี้ก็จะทำหุ้นกู้เป็น derivative ด้วย derivative ตัวของหุ้นกู้อนุพันธ์ด้วยนะครับ ที่จะมาลิงก์อยู่กับหุ้น ตัวหลาย ๆ ตัวที่เป็น tech นะครับ ก็น่าจับตาดูทีเดียว KTB เองเนี่ยเราเคยมองแล้วนะครับการผันตัวเข้ามาสู่ดิจิทัลของเขาเมื่อหลายเดือนก่อนมันจะทำให้ธุรกิจของเขาถูกมองดีขึ้น ราคาหุ้นจริงๆเนี่ยผมเคยมองขั้นต่ำว่าน่าจะกลับไปหา 15 บาทหรือ 16 บาทได้ นะครับ อันนี้คือ KTB นะครับ ส่วนสุดท้าย เรื่องการลือในเรื่องของ AIS ซื้อตัว Triple BB ของตัว Jazz เองนะครับ ก็อันนี้ก็ทำให้ราคาหุ้น Jazz ขยับขึ้นมา คิดง่ายๆนะครับ อีกหน่อยถ้าเกิดสมมุติว่า Triple B 3BB เนี่ย Jazz ขายทิ้ง สมมุติว่าขายทิ้งไป Jazz จะกลายเป็น holding ธุรกิจ ของ Jazz ที่เคยมีอยู่ ก็เคยถูกโอนไปที่ JTS ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย Jazz จะเหลืออะไร นะครับ แล้วก็ธุรกิจที่ Jazz ที่มีอยู่ถูกโอนไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นมันจะเป็นยังไงครับ อันนี้น่าติดตามทีเดียวนะครับสำหรับตัว Jazz ก็ต้องไปตามดูว่าข่าวลือเนี่ยจะเป็นจริงหรือเปล่า แต่ว่าไม่ว่าก็ตาม สมมุติว่ามีการขายจริง Advance ก็เป็นหนึ่งในกลุ่ม InTouch เนี่ยก็เท่ากับว่าตัวเองก็จะกลายเป็นคนที่ครอง อินเทอร์เน็ตเนี่ยรายใหญ่น่าจะเป็นรายใหญ่ที่สุดแล้ว แล้วก็ worldwide แล้วก็ coverage สูงสุดแล้วด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือเป็นสิ่งที่ต้องจับตาดูนะครับ ก็ก้าวย่างทั้งหมดนี้ถือว่าเป็นก้าวย่างที่มีความลิงก์กับ digital economy ที่เรากำลังจะเกิดขึ้นนะครับ ก็จับตาดูดีๆนะครับ ทั้งหุ้นที่เราพูดถึงแล้วก็ หุ้นตัวอื่นที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปต่อกับเรื่องของตัว fundamental เลยนะครับ ว่ามีบทวิเคราะห์อันไหนบ้างในวันนี้นะครับ แล้วก็กลยุทธ์ของเรานะครับ ขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตมาสรุปตัว paper ทางฝั่ง Fundamental ในวันนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็จะมี comment ของตัว Gulf Energy นะครับตะกี้ก็พี่อูพูดไปประมาณนึงแล้ว แล้วก็ตัว LHFG นะครับก็เป็นการปรับ ราคาเป้าหมายปรับคำแนะนำขึ้นเป็นถือนะครับ แต่ว่าก็มองว่า outlook ก็ยังไม่ได้ดูแบบดีมากขนาดนั้น ส่วนตัว HTech เนี่ยก็มีการแนะนำซื้อนะครับแล้วก็ปรับราคาเป้าหมายขึ้น9.50 บาทก็มองกำไรไตรมาส 4เนี่ยโอเคนะครับ แต่ว่า ในช่วงปี 22 เนี่ยต้องมาดูนะครับว่าตัวงานที่เขาเคยบอกว่าเขาจะได้จากผู้ผลิต EV เนี่ยหมายความว่าเขาเป็นคนขายเหมือนนึกถึงหัวสว่าน พวกหัวตัดต่างๆเนี่ยดูว่าจะได้มากขนาดไหนนะครับเบื้องต้นเมื่อวานที่ทาง นักวิเคราะห์เรามีการไปประชุมกับทางผู้บริหารนะครับ ก็บอกว่าเขาได้งานของผู้ผลิตมอเตอร์ไซค์รายหนึ่งที่เป็นมอเตอร์ไซค์ EV นะครับ ส่วนตัว SCGP เนี่ยก็ยังแนะนำซื้ออยู่ครับราคาเป้าหมาย 72 บาท ก็มองว่าการฟื้นตัวจากโอมิครอนเนี่ยก็ยัง ค่อยๆแบบฟื้นตัวแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ส่วนเรื่องดีลใหม่เนี่ยยังต้องรอดูนะครับว่าน่าจะเกิดในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผมขอ ไปต่อนะครับใน part ของตัว portfolio นะครับเมื่อวานเนี่ยก็เป็นวันที่พอร์ตเราเนี่ยมีการลดลงมาเยอะนะครับ เพราะว่าตัวราคาหุ้น มันมีการถูกขายลงมาหลายตัวสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ยคือนักลงทุนเริ่มมองว่าโควิด -19 เนี่ยเริ่มแบบเบาบางลง ฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเกิดการ rotate หุ้นขึ้นนะครับ พอดีว่าเรามีการถือกลุ่มโรงพยาบาลอย่าง IMH อยู่แล้วก็ตัว BLA อยู่เนี่ยก็เลยได้รับผลกระทบจากตรงนี้ไปประมาณหนึ่งครับ แต่ก็เป็นการลักษณะที่ว่ากำไรน้อยลงนะครับ ไม่ได้ขาดทุนแต่อย่างใดนะครับ โอเค เดี๋ยวไปต่อใน part กลยุทธ์นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันนะครับที่เราขอเปลี่ยนหุ้นแล้วก็มองเป็นการ shape portfolio เนี่ยให้ล้อกับตลาดที่มันเป็นอยู่ในตอนนี้นะครับ ก็เลยขออนุญาตขายทำกำไรตัว BLA นะครับ แล้วก็ตัว Secure เนี่ยออกไปก่อน แล้วก็เพิ่มตัว Mint กับตัว GULF เข้ามานะครับ ตัว sector เด่นๆเนี่ยที่ตลาดยังมีการ rotate สลับไปเล่นเนี่ยก็ยังจะเป็นพวกกลุ่มน้ำมันปิโตรโลจิสติกเนี่ยเพียงแต่ว่าโลจิสติกเนี่ยราคาก็ยังโดนขายไปอยู่นะครับ แล้วก็มีการหมุนไปเล่นแนวหุ้นกลุ่ม tech แต่เรามีแต่คำว่า tech เนี่ยมันก็มองเป็นการ tech ที่เป็นแนวใหม่อย่างตัว GULF เนี่ยก็อาจจะมองว่าเป็นหุ้นสาย tech ไปแล้วนะครับ อย่างวันนี้ที่มีข่าวใหญ่ของตัว GULF เนี่ยจริงๆผมขออนุญาตมาเสริมนะครับ จริงๆเมื่อวานเนี่ยช่วงบ่ายเราก็มีการพูดคุยเรื่องของตัว GULF เนี่ยไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ว่าโอกาสในการพัฒนาธุรกิจของเขาเนี่ยมันคืออะไรบ้าง แต่สิ่งหนึ่งถ้าเกิดว่าลองคิดตามนะครับว่า ทางเดินของ GULF ต่อจากนี้ไปเนี่ยพอมันเริ่มประกาศเป็นหมุดหมายที่ชัดเจนแล้วหลังจากที่เขาไปซื้อตัว InTouch มาแล้วก็ไปจับมือกับทาง Binance เนี่ยมันมีแพลตฟอร์มในคริปโตเคอเรนซีแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่า ถ้าจะมีโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่สักคนหนึ่งในไทยเนี่ยเป็นคนทำเนี่ยก็น่าจะเป็น GULF นี่แหละครับก็คือถ้าเกิดว่าใครศึกษาเกี่ยวกับตลาดคริปโตเนี่ยน่าจะทราบเหรียญที่ชื่อว่าตัว Power Ledger นะครับก็จะเป็นเหรียญที่เป็นแพลตฟอร์มในการซื้อขายแลกเปลี่ยนตัวพลังงานไฟฟ้านี่แหละครับเป็นลักษณะ P2P แล้วก็เป็นการ ลงทุนในการซื้อขายเป็นลักษณะเป็นโทเค็นแล้วก็เป็นการซื้อขายไฟล่วงหน้าด้วยนะครับ ซึ่งหลังจากที่ทาง Gulf เนี่ยเข้าไปจับมือกับทาง Binance เนี่ยเราก็เริ่มมีการลงทุนในโซนนี้มากขึ้นเนี่ยผมเริ่มเห็นความเป็นไปได้บางอย่างว่า Gulf เนี่ยถ้าเกิดมองในภาพระยะกลางถึงระยะยาวเนี่ย เขาก็มีโอกาสค่อนข้างสูงที่จะเปลี่ยนตัวเองไปเป็นองค์กรในลักษณะแบบนั้นนะครับในการค้าขายที่เป็นแบบ worldwide มากขึ้นนะครับในการขายพลังงานไฟฟ้าซึ่งมันเป็นธุรกิจดั้งเดิมที่เขาถนัดแล้ว เพียงแต่เอา know how ของเรื่องของตัว blockchain เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ โอเค นั่นก็คือเป็นอนาคตไปนะครับ ส่วนข่าวใหญ่ของวันนี้เนี่ยในแง่ของตัว Gulf Energy เนี่ย เราเห็นข่าวแล้วแหละว่าเขามีการไปจับมือกันตรงนั้นนะครับ แต่ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นมาเนี่ยอยากจะให้มองให้ไกลกว่านั้นนะครับ มันไม่ใช่แค่ว่าเขาไปซื้อแพลตฟอร์มหนึ่งขึ้นมา แล้วก็กลายเป็น exchange อีกรายหนึ่ง เพราะว่าถ้าเกิดในแง่ของ market share เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยBitkub เองก็ถือว่าเป็นตลาด market share ที่มีอันดับหนึ่งในไทย แล้วก็ถือว่าพยายามจะก้าวไปต่อ ทีนี้ถามว่าวันหนึ่งถ้าเกิดว่า Gulf เนี่ยจะไปจับมือกับทาง Binance แล้วทำได้ดีขึ้นเนี่ยหมายความว่าตัวเทคโนโลยีแล้วก็ตัวแพลตฟอร์มที่มันมีอยู่เนี่ยมันควรจะดีขึ้น ซึ่งถ้าเกิดในแง่ของการเปรียบเทียบในแง่ของผู้ใช้งานเนี่ยใครที่เคยใช้ทั้ง Binance แล้วก็ Bitkub เนี่ยก็จะทราบดีว่าแพลตฟอร์มของ Bitkub เนี่ยมันก็ยังมีความไม่สมบูรณ์อยู่หลายอย่างนะครับ ซึ่งก็มีความไปคล้ายคลึงกับทางBinance ด้วยครับ อาจจะไม่ได้บอกว่าลอกเลียนแบบ แต่ก็ได้รับแรงบันดาลใจจากทาง Binance มา ฉะนั้นเนี่ยในแง่ของ Gulf ที่ไปจับคนที่ทำแพลตฟอร์มที่สมบูรณ์แบบมากกว่าเนี่ยก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็สามารถต่อยอดอะไรไปได้มากกว่าที่เคยจะเป็นด้วยซ้ำนะครับ กลายเป็นว่ารอบนี้ถ้าเกิดเปรียบเทียบระหว่างทาง SCB กับทาง Gulf เนี่ย Gulf อาจจะไปอยู่ในยืนอยู่ข้างเดียวกับคนที่มีแพลตฟอร์มที่มีคุณภาพมากกว่าก็เป็นไปได้นะครับ แล้วก็ในแง่ของตลาดที่เขามองเอาไว้เนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ในไทยคือเป็นการมองตลาดทั้งในโซนเอเชียด้วย ทีนี้พอมันมีประเด็นเรื่องนี้เข้ามาเนี่ยสิ่งที่เราเคยคิดเมื่อวานนี้ครับเกี่ยวกับเรื่องของการไปซื้อธุรกิจอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมันก็เริ่มมีความเป็นจริงมากขึ้น แล้วก็เริ่มมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นมากขึ้น เราเห็นตัว Bitkub ที่เป็นแพลตฟอร์มเนี่ยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ ถัดไปเนี่ยมันคืออะไร มันคือแนว Data Center ซึ่งทาง Gulf Energy เองเนี่ยก็เคยมีดำริแล้วก็เคยมีการตั้งบริษัทลูกขึ้นมานะครับ เพื่อลงทุนในธุรกิจที่เป็น Data Center นะครับ มันก็เลยผมเห็นโอกาสบางอย่างว่าดีลที่จะเกิดขึ้นถัดจากนี้ไปของ Gulf เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยต้องมีไม่น้อยกว่า2ดีลนะครับที่เป็นการเติมเต็มตัว Ecosystem นะครับที่จะเกิดขึ้นในขณะ นี้แล้วก็ในอนาคตต่อไปนะครับ ถามว่าทำไม Gulf เนี่ยเขาถึงทำแบบนี้ได้นะครับ ที่มาที่ไปก็คือว่าถ้าเราไปดูไทม์ไลน์ในการ COD นะครับโรงไฟฟ้าที่เป็นขนาดใหญ่หรือว่า IPP ของเขาเนี่ยก็จะพบว่า กำลังการผลิตของ Gulf เนี่ยถ้าดูจากปัจจุบันนะครับจนถึงปี 2027 เนี่ยมันเพิ่มขึ้นประมาณ 2 เท่าจากเดิมแปลว่าตัวกระแสเงินสดที่เขาจะได้เนี่ยมันจะอีกมหาศาลนะครับในอนาคตที่กำลังจะทยอยเข้ามาเรื่อยๆ ฉะนั้นเนี่ยหมายความว่าเขามีเงินมากพอที่จะลงทุนอะไรบางอย่าง แล้ววิธีการลงทุนของ Gulf เนี่ยก็มักจะลงทุนกับคนที่เป็นเบอร์หนึ่งเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมเห็นโอกาสบางอย่างที่ Gulf เองเนี่ยก็น่าจะมีการ shape ตัวธุรกิจให้เปลี่ยนไปคล้ายๆกับทาง Jaymart ครับประมาณนั้น ส่วนกำไรเนี่ยที่นักวิเคราะห์เราประเมินก็อยู่ที่ประมาณ 1.4 หมื่นล้านบาทนะครับในปี 22 แต่ทั้งนี้นั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นได้มากกว่านี้นะครับ นั่นคือตัว Gulf Energy ที่เรามองราคาเป้าหมายในระยะสั้นประมาณ 58 บาทนะครับ ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นตัวมินนะครับ ตัวมินเนี่ยก็จะเป็นหุ้นธีมเปิดเมืองที่เป็นการมองสลับขั้วในขาของโควิดนะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดเราทุกคนเนี่ยมองว่าโควิดดีขึ้น วัคซีนมีมากพอนะครับ ยารักษามีมากพอ แล้วก็อัตราการป่วยของคนในการระบาดจากตัวโควิดโอมิครอนเนี่ยมันไม่ได้รุนแรงขนาดนั้น ระบบสาธารณสุขไม่ได้ล้มเหลวนะครับ แล้วก็คุมการติดเชื้อได้เนี่ย หมายความว่าการ rotate กลับมาหุ้นที่เป็นแนวเปิดเมืองรวมไปถึงหุ้นกลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ฉลาดในเวลานี้นะครับ อีกแง่หนึ่งเนี่ยคือในแง่ของตัวกำไรของเขานะครับ ปีก่อนเนี่ยตัวมินก็มีผลขาดทุนนะครับ ประมาณ หมื่นล้านบาทนะ1.5 หมื่นล้านบาท แต่ว่าในปี 22 เนี่ยจากความสามารถในการทำกำไรของเขาที่เราเห็นธุรกิจของเขาโดยเฉพาะในโซนยุโรปเนี่ยมันฟื้นตัวมันก็เป็นไปได้ว่าปีนี้เนี่ยน่าจะมีการพลิกกลับมาเป็นกำไรได้นะครับ ก็เลยเป็นหุ้นอีกหนึ่งตัวในสายเปิดเมืองที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ วันนี้ก็ขอฝากตัว Gulf Energy นะครับ แล้วก็ตัวมินนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวที่เคยอาจจะได้รับผลประโยชน์บางอย่างนะครับ จากทางโควิดอย่าง BLA เนี่ยออกไปก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็ส่งต่อให้ทางเทคนิคเป็นการปิดท้ายครับ
มาปิดท้ายในส่วนของทางเทคนิคนะคะในภาพของเซตเราจะเห็นว่าเมื่อวานนี้เป็นรูปแบบของการแกว่งตัวออกข้างแล้วก็ที่ยังคงดูดีอยู่เนื่องจากมีลักษณะการยกโลเมื่อวานนี้นะแท่งนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญคือยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย5วันหากเรามาดูในภาพของรายชั่วโมงนิดหนึ่ง เราจะเห็นว่าภาพค่อนข้างชัดว่าดัชนีเนี่ยยังเป็นลักษณะการแกว่งตัวอยู่ในกรอบ 1670 ถึง 1680 ตรงโซนนี้แหละดังนั้นเชื่อว่าวันนี้คงจะต้องลุ้นตรงบริเวณแนวต้าน 1680 ถึง 1683 หรือ 684 นั่นเองที่จะมีโอกาสของการที่จะปรับตัวขึ้นได้เนื่องจากภาพหรือ sentiment ต่างๆเนี่ยยังค่อนข้างจะเป็นบวกและที่สำคัญคือยืนเหนือตรงบริเวณ 1670 ได้นะคะส่วนกรอบล่างวันนี้แถวมองโซนแถวประมาณ 1669 ถึง 1673 นั่นเอง เดี๋ยวเราไปต่อหุ้นในดวงใจตัวแรกค่ะวันนี้เราเลือกตัว IML นะคะก็ถ้าหากเรามาดูในภาพใหญ่ๆสำหรับตัวนี้นิดหนึ่งเป็นรูปแบบของการฟื้นตัวในรูปแบบของ V shape แล้วก็หากมอง pattern ของการขึ้นมาเนี่ยเป็นลักษณะ sideway up ค่อนข้างอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวดังนั้นเป้าหมายในกรอบของความเป็น sideway up เนี่ยก็มองโซนแถวบริเวณ 20.60 บาทได้นะคะแต่ในรูปแบบ ในภาพของรายวันที่เรามองวันนี้แนวต้านที่จะมีโอกาสของการขึ้นไปได้เนี่ยเรามองโซนแถวบริเวณ 19.30 บาทถึง 19.70 บาทก่อนซึ่งถ้าหากฝ่าตรงโซนนี้ได้คือ 19.30 บาทถึง 19.60 บาทขอโทษค่ะ 20.30 บาทถึง 20.60 บาทส่วนจุดรับมองแถวบริเวณ 18.50 บาทถึง 18.90 บาทนะคะจุดคัดแน่นอนไม่ควรต่ำกว่าตรงบริเวณ 18.30 บาทซึ่งเป็นโล ถือว่าเป็น low ที่ค่อนข้างสำคัญอยู่ เนื่องจากยังเป็นยอดของอดีต เป็นยอดของราคาในอดีตเก่าด้วยดังนั้นถือว่าฐานตรงนี้เป็นสำคัญ ไม่ควรที่จะต้องหลุดมาอีกแล้วนะคะสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวเราไปต่อในตัวที่ 2 ค่ะ ตัว MVP นะคะวันนี้เราเลือกมามองว่าเป็นทรงกราฟที่ค่อนข้างจะสวยเราจะเห็นว่า ด้วยรูปแบบตรงนี้เป็นลักษณะคล้ายๆกับ U ใหญ่เลยทีเดียวหรือ U shape ซึ่งเราจะเห็นว่าเป้าหมายของการขึ้นตรงนี้เขาขึ้นไปทดสอบแนวต้านแรกแล้วมีภาพใหญ่ๆ ดังนั้น ฝ่าตรงโซนนี้ได้เนี่ยก็จะมีโอกาสการขึ้นไปทดสอบแถวบริเวณยอดถัดไปคือแถวบริเวณ4.88 บาทถึง5บาท10ได้นะคะ ถ้าหากเรามาดูในภาพของตัวย่อยๆ วันนี้ที่เรามองโอกาสของการเก็งกำไรได้เป้าหมายการขึ้น วันนี้มองโซนแถวบริเวณ4บาท70ถึง4บาท84ก่อน step ถัดไปคือตรงบริเวณ5บาท ส่วนจุดรับมองแถว4บาท44ถึง4บาท54จุด cut ไม่ควรต่ำกว่า4บาท34ตรงโซนนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อในส่วนของตัว Cash Balance สำหรับตัว Cash Balance ที่ติดในรูปแบบ Trading Alert มี1ตัวแล้วก็การขยายระยะเวลาเมื่อวานนี้ตัว Ditto เนี่ย เทรดในบัญชี Cash Balance เป็นวันสุดท้ายแต่ถูกขยายระยะเวลาเนื่องจากราคาขึ้นค่อนข้างจะร้อนแรงอยู่พอสมควรดังนั้นก็ถูกขยายระยะเวลาอีก3สัปดาห์คือ18มกราคมถึง7กุมภาพันธ์นะคะส่วนอีกตัวหนึ่งโมโนอันนี้ติดในระดับ2นะคะส่วน Ditto นี่ติดในระดับ1ติด3สัปดาห์เหมือนกัน18มกราคมถึง7กุมภาพันธ์ ส่วนข้างล่างนี้เป็นหุ้นที่จะเทรดในบัญชี Cash Balance ในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้าย <coughs> สำหรับตัว <coughs> ขอโทษค่ะ สำหรับ MVP วันหนึ่งอันนี้เทรดถึง19นะคะ วันพรุ่งนี้ เป็นวันสุดท้ายส่วนที่เหลือเนี่ย เทรดถึงวันที่21ค่ะ ขอโทษค่ะเทรดถึงวันที่21นะคะก็จะมี AJA AJO 3ชทวี BWG แล้วก็ HL แล้วก็ SAAM SAM วันหนึ่งซึ่งเราเห็นว่าหุ้นเหล่านี้เริ่มมีแรงเก็งกำไรเข้ามาแล้วยังไงก็ จับตาดูได้นะคะในลักษณะการเก็งกำไรได้สำหรับข้อมูลในการ present เช้านี้ก็จะมีประมาณนี้ค่ะขอปิดประชุมเช้านี้ด้วยเพียงเท่านี้นะคะสวัสดี